สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพามาดูสองสาวเข้าครัวกันนะคะ วันนี้จะทำแกงอะไรกันคะ
แกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานค่ะ
แกงเขียวหวาน แล้วนี่ มะนาวทำอะไรอยู่คะ
หั่นเล็บขาไก่ค่ะ
เล็บขาเท้าค่ะเท้า <laughs> พูดเพราะๆก็เท้านะคะ ถ้าเป็นคนสมัยก่อนก็ตีนค่ะ ตีนไก่ <laughs> โอเค แล้วน้องลูกตาลทำอะไรคะ
หั่นเนื้อค่ะ เนื้อไก่
หั่นเนื้อไก่ โอเค แล้วคิดว่ามันจะกินได้ไหมคะ แกงเขียวหวานวันนี้
กินได
<laughs> กิ้นได้เนาะ ไหนมันต้องใส่อะไรมั่ง นอกจากตีนไก่กับเนื้อแล้วมีอะไรอีก พริกแกง พริกแกงหยิบมาสิ ตรงนู้น ตรงนู้น เอามาโชว์สิ
อันนี้เหรอ
อ่า พริกแกง ก็มีพริกแกงเขียวหวานนะคะ กับพริกแกงแดง เราจะทำแกงเขียวหวานนะคะ แต่ว่าจะผสมพริกแกงแดงลงไปหน่อยหนึ่ง เพื่อจะให้มันมีสีสวยๆ โอเค เดี๋ยวก็มาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ นี่ สองสาวนี้หน้าตาเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคนมาจากคนละครอบครัวค่ะ แต่ใครๆจะทักว่าเป็นฝาแฝด เธอเลี้ยงคู่กันมาตั้งแต่เล็กๆ วันนี้ได้มีโอกาสมาเจอกันก็เลยมาช่วยกันทำแกงไก่ แต่จะกินได้หรือเปล่าไม่รู้ต้องรอดู
ตอนนี้
<laughs> มะนาวก็ตัดเล็บให้ไก่เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามาต้มก่อนค่ะ เพราะว่ามันจะได้เปื่อย อันนี้มันจะเปื่อยยาก เราก็ต้องเอามาต้มต่างหากก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปเคี่ยว เคี่ยวกะทินะคะ เพื่อผัดพริกแกงค่ะ อันนี้คือกะทินะคะ เราก็ซื้อมาจากตลาดค่ะ หนึ่งกิโลให้เขาคั้นมาเลยค่ะ อันนี้เป็นหัวกะทินะคะ หัวกะทิเดี๋ยวเราจะเอามาผัดพริกแกงค่ะ นี่ก็เป็นหางกะทิค่ะ เราสั่งให้เขาแยกมาเลย แยกหัวแยกหาง เดี๋ยวเราจะเอาหัวกะทิมาผัดพริกแกงนะคะ
ใส่หัวกะทิลงไปหน่อยหนึ่งนะคะ
เทลงไปเลย ไม่ต้องเยอะ อ่า โอเค พอก่อน แล้วก็คั่วไปคั่วมา อย่า อย่าไอ้นี่ เดี๋ยวมันจะติดกระทะ คั่วไปเรื่อยๆ นี่คือสองสาวหัดแกงนะคะ <laughs> สองสาวหัดทำแกง อ่า คั่วไปเรื่อยๆ อย่าหยุดให้มันแตกมัน แล้วเราจะเอาพริกแกงมา พอกะทิเริ่มแตกมันนะคะ เราก็ใส่พริกแกงลงไปผัดค่ะ ก็ใส่พริกแกงเขียวหวานลงไป อันนี้ป้าอ้อยใส่ไปสองขีดนะคะ กับพริกแกงแดงไปนิดนึง เพื่อจะให้สีมันสวยค่ะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดไปเติมกะทิไปเรื่อยๆพอมันรู้สึกว่าแห้งเราก็เติมกะทิลงไปอีกนะคะ
ไปอะค่ะให้มันหอม
ก็ผัดไปอีก ผัดไปให้มันหอมๆ ตอนนี้ก็พริกแกงหอมดีแล้วนะคะ สาวๆก็จะเอาไก่มาใส่ เทลงไปเลยจ้า คนหนึ่งผัดคนหนึ่งใส่นะจ๊ะ ไม่ต้องแย่งหน้าที่กัน อ่า โอเค ผัดเลยจ้า โอ้ ไม่เอาผ้าจับกระทะไม่ร้อนเหรอ หืม
จิตวิญญาณเด็กเสิร์ฟ
อ่า <laughs> ก็ผัดไปจนกว่าจะเนื้อไก่สุกนะคะ แล้วเราก็จะเติมกะทิลงไป เราก็ผัดไก่ไปแล้วเราก็เติม ค่อยๆเติมหัวกะทิลงไปนะคะ ตอนนี้ก็หน้าตาเริ่มจะเห็นคล้ายๆแกงแล้วค่ะ อดทนอีกสักแป๊บนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นแกงที่สมบูรณ์แบบไปนะคะ
เนื่องจากกระทะเล็กเกิน
เราก็เปลี่ยนเป็นหม้อแล้วค่ะ เอา เอาฟักมาใส่เลย สาวๆ เอาฟักมาเทเลย ใส่เบาๆ โอเค แล้วก็เอาหางกะทิมาใส่ให้หมดเลย อ่า ช่วยกัน ช่วยกันใส่เลยค่ะ เทหมดเลย เทเบาๆ นั่นแหละ เดี๋ยวเวลาอร่อยจะได้ไม่ต้องเกี่ยงกันว่า <laughs> อร่อยเพราะใคร ช่วยกันทำทั้งสองคน โอเค เดี๋ยวเราก็จะรอให้ฟักเปื่อยนะคะ ระหว่างนี้เราก็ใส่เครื่องปรุง นี่ก็เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ
ได้เลย
เราก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป ไม่มีสัดส่วนนะคะ เดี๋ยวเราก็ชิมเอาตามรสชาติที่เราชอบ แล้วก็น้ำปลาค่ะ เอาน้ำปลามาใส่เลยค่ะ ใส่ไปก่อนเลย แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาชิมเอา แกงเขียวหวานก็จะมีเค็มๆหวานๆนิดๆ ออกหวานนิดๆนะคะ เราก็จะชิมเอารสชาติที่เราชอบ
ค่ะ ตอนนี้สองสาวก็กำลังช่วยกันนะคะ คนหนึ่งเด็ดใบโหระพา คนหนึ่งเด็ดมะเขือพวง แกงฟักนะคะ แต่มีมะเขือพวงด้วย <laughs> เนื่องจากมี มีอะไรนะ มีสมาชิกท่านหนึ่ง อยากกินมะเขือพวง <laughs> เดี๋ยวเราจะแยกใส่ต่างหาก สองสาวกำลังช่วยกันทำอย่างขมักเขม้น และกำลังลุ้นอยู่ในใจว่า แกงฉันจะกินได้ไหม <laughs> อ่า ไม่ต้องเกี่ยงกัน ไม่ต้องแย่งกัน ไม่ต้องแย่งกัน
ตอนนี้ขาไก่ที่เราต้มเอาไว้ต่างหากก็เปื่อยได้ที่แล้วนะคะ เราก็เอามาใส่ในหม้อรวมกัน ตักลงไปใส่ มือระวังโดนหม้อนะจะร้อน เออตอนนี้สองสาวก็คนหนึ่งถือคนหนึ่งตักนะคะ ถ้ามันจะอร่อยก็อยู่ที่ทั้งสองคนนะ ไม่ใช่คนถือหรือคนตัก นั่นแหละ ดูก็รู้ว่าเป็นคนมีความประณีต อ่า น้ำนั่นก็เทลงไปเลยได้ โอเค เราก็มารอให้ฟักเปื่อยนะคะ
ตอนนี้สองสาวของเราก็กำลังจะชิม ชิมรสแกง
ชิมฝีมือเหรอ
<laughs> ชิมฝีมือของตัวเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
อร่อย
โอ้จริงอ่ะ <laughs> จริงหรือเปล่า
ชูนิ้วโป้งอร่อย มามาชิมหน่อย
<laughs> อ่าโอเค
เผ็ดค่ะ ไม่เผ็ด
เขาบอกว่าอร่อยนะคะ
ตอนนี้ฟักก็นิ่มแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ใส่ใบโหระพาลงไป ใบโหระพากับพริกชี้ฟ้านะคะ แต่วันนี้เราหาซื้อพริกชี้ฟ้าไม่ได้เลย มันเหลืออยู่สีเขียวเม็ดเดียวก็อ่ะเอาเท่าที่มี
นี่
หน้าตาใช้ได้ไหมคะ แกงเขียวหวาน ฝีมือสองสาวค่ะ
ค่ะ ตอนนี้แกงเขียวหวานไก่ใส่ฟัก ฝีมือสองสาวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าทานไหมคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสองสาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ